มาแล้วครับผมเด็กใต้ของเรานะครับส่งตรงมาจากโคนามินะคุณผู้ชม ลามีน ยามาลร่างใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยได้ข่าวว่าร่างนี้แม่ง มี Blitz Curler ซะด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสูตรสไตล์การอัพของ GNiUS เนี่ยบอกตรงว่าจะ combo กับ Blitz ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วคิดมาอย่างดีด้วยนะคุณผู้ชมไม่ได้บิดเก่งอย่างเดียวนะครับผมจะเสริมเกี่ยวกับการ speed ต้นด้วยนั่นก็คือ 9 3 9 9 10 นะ 9 3 9 9 10 นะครับผมสำหรับสูตรสไตล์การอัพนี้อัพมาเพื่อบิดโดยเฉพาะเอาง่ายคุณสมบัติที่มีบิดอ่ะจะกลายเป็นสีเขียวเข้มหมดนะครับที่บิดมันต้องการนะแค่นั้นแหละและที่ boost เนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้ใส่ striker เท่านั้น striker เท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยเหลือ8กับ0ครับผมที่ boost ผมไม่มีน้อยจัดหายากมากๆไม่รู้ว่าจะขายใครแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะนะครับอันนี้ก็สุ่มมาก็ได้อันนี้เฉยเลยแต่ก็ยังดีอยู่นะครับที่จะไปแบบเกี่ยวกับการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็การส่งนะครับแต่ที่ boost ที่แนะนำมากที่สุดก็ striker เรามาดูกันก่อนดีกว่าเนี่ยคร่าวๆให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ลามีนมาในร่าง17 ปีว่ะโอ้โหร่างในชีวิตจริงเลยนะครับเนี่ยเด็กใต้โอ้โหปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะติดสาวป่ะ <laughs> ได้ข่าวมาเนี่ยจะเดินรอยตามพ่อหนุ่มเนย์มาร์แล้วเหรอ <laughs> จะเดินรอยตามเนย์มาร์พี่ชายตัวเองเฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้โหแต่ดูเด็ก17สูงตั้ง180ว่ะคุณผู้ชม กินอะไรมาวะยิ่งลูกโรนัลโดใครเห็นบ้างอายุแค่14 ปีสูง190อะครับผมไปดูแม่งสูงกว่าพี่โดแล้วตอนนี้สำหรับลูกชายโรนัลโดนะคิดว่าสักครั้งนะครับจะได้รีวิวลูกชายโรนัลโดนะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้รีวิวหรือเปล่าหรือว่าจะเข้าเกมมาอีกเมื่อไหร่ผมน่าจะอายุ30พอดีนะครับมาถึงตอนนั้นนะคุณผู้ชม แต่เรามาอย่านอกเรื่องโอ้โหลามีนถนัดเท้าซ้ายนะครับผมปั่นซ้าย Blitz Curler และมาในสไตล์การเล่นปีกธรรมชาติว่ะคุณผู้ชม Offensive Winger นะฮะเล่นปีกต่ำก็ได้ปีกสูงก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมแนะนำปีกสูงดีกว่าดีที่สุดถ้ามันแบบแทงแล้วหลุดก็คือหลุดแค่นั้นแหละไม่ต้องมาช่วยลงเกมรับอะไรหรอกพวกแล้วดูความพลังตัน105จะดีกว่า106 100% ผมฟันธงนะคุณผู้ชมเรื่องเกมลุกเนี่ยอาจจะพอใช้ได้นะไม่ได้แย่นะไม่ได้เป็นสีส้มนะฮะยังเป็นสีเขียวอยู่นะคุณผู้ชม82สีเขียวฮะแต่การควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ95 97 97สีเขียวเข้มหมดเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมมันสื่อให้รู้ว่าลามีนร่างเนี่ยเล่นง่ายอย่างแน่นอนบอลติดเท้าอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วเรื่องการส่งเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้เป็น70สีส้มเลยนะครับเนี่ย83กับ82ยังเป็นสีเขียวอยู่แค่นั้นแหละและดูการจับสกอร์90สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะผมใช้โค้ชคนนี้ไงมันก็เลยอัพเกี่ยวกับ finishing คุณผู้ชมนี่ครับ ไม่ได้เสริมเกี่ยวกับ finishing กับ kicking power แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้โค้ชคนนี้แล้วไม่ได้อัพ striker นะครับ การ finishing ของลามีนเนี่ย จะกลายเป็น 89 สีเขียวนะคุณผู้ชมมันจะไม่ได้เป็น 90 สีเขียวเข้มแบบนี้อย่างแน่นอน อันนี้มัน boost โค้ชไง นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ใส่ striker นะ striker เนี่ยมัน combo กับสุดสไตล์การอัพนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ลูก curve 94 สีเขียวเข้ม Blitz Curler มันต้องการอะไรบ้าง คุณผู้ชมคิดดีๆนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้มานะครับ มันต้องการการจบสกอร์แล้วก็ลูกโค้งแล้วก็ kicking power ที่แรง นี่แหละครับ Blitz Curler ของเราเนี่ยค่าพลังเนี่ยมันกลายเป็น 90 หมดเลย ทั้งการยิงลูกโค้งแล้วก็การยิงแรงอ่ะคุณผู้ชมดูดิ 91 สีเขียวเข้มนี่ combo มากๆนะครับกับ Blitz Curler อ่ะแค่นั้นแหละ แล้วดูครับผมยังมีความไว speed กับ speed ต้นอีก ยิงแรงไม่พอ ไปกับบอลดีไม่พอเลี้ยงบอลดีไม่พอยังมีความไวแบบนี้ 95 94อ่ะถ้าหลุดยังไงก็คือหลุดนะคุณผู้ชมแล้วผมเชื่อว่า balance ก็ดีด้วย ดู balance โอ้โห 94 สีเขียวเข้ม สุดมากๆเลยนะคุณผู้ชมเล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย คุณสมบัติหลักของกองหน้า มันมีครบหมดแล้วนะ แต่ข้อเสียมันก็มีนะคุณผู้ชม นั่นก็คือลูกหัวนะครับ 50 สีแดงแป๊ดไม่แนะนำให้เอาไปโหม่งนะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีลูกจ้ำแล้วก็ความแข็งแกร่งที่น้อยนะครับผมนอกนั้นดีหมด ย้ำว่านอกนั้นดีหมด stamina เนี่ยก็พอใช้ได้นะฮะ นี่แหละข้อเสียมันหลักๆ ก็คือลูกหัวงดการกระโดดแล้วก็ความแข็งแกร่งแค่นี้พอจำว่าข้อเสียมันมีแค่นี้พอนอกนั้นเนี่ย ดีหมดทุกอย่างและดีมากๆด้วยอะแค่นั้นแหละ และยิงเท้าก็ได้แค่เท้าซ้ายนะครับ เท้าขวาได้นิดหน่อยนะคุณผู้ชม high ไม่ได้เป็น very high นะครับ แต่ถ้ายืนฝั่งขวาเนี่ยก็ต้องยิงซ้ายอยู่ดีแหละ เท้าขวาเนี่ยน่าจะเอาไว้เปิดอย่างเดียวนะคุณผู้ชม และดู skill double touch ลูกรัก genius ก็มี cut behind turn ก็มี sole control อุ้ย ผมรู้สึกว่า skill เล่นท่าเนี่ย มีแค่นี้เองเหรอ ต้องเสริมนะครับเกี่ยวกับ skill เล่นท่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าควรเสริมอะไรบ้างนะครับส่วน skill การยิงก็จะมี long range curler Blitz Curler long range shooting โอเค ผมคิดว่า skill การยิงอ่ะแค่นี้ก็พอละ เราอาศัยแค่ Blitz Curler เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการยิงหลอดม่วงก็มีด้วยเพราะว่ายังมี long range shooting อยู่นะฮะแล้วก็one touch pass โอเค through passing ก็มี pinpoint ก็มี ยิงก็ได้ เปิดก็ดีอะครับผมยังมี pinpoint outside ก็มีนะฮะแต่ผมยังรู้สึกว่าลามีนร่างนี้ยังขาด skill การเล่นท่า skill พลิ้วอะครับอย่าง Marseille Turn เนี่ย แนะนำให้ใส่นะครับ Marseille Turn นะครับผม Fighting Spirit แล้วก็ First Time Shot นะคุณผู้ชม 3 skill นี้แนะนำให้ใส่อย่างยิ่งเลย แต่ผมมีแค่ First Time Shot นะครับ เสียดายเราไม่มี Marseille Turn หรือว่า Zidane Turn นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ Fighting Spirit เนี่ย ควรมีมาก ๆ เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะคุณผู้ชม รอดูได้เลยนะครับว่าสูตรสไตล์การอัพของผมเนี่ยจะตันอยู่ที่ 105 จะดีกว่า 106 หรือเปล่า เราต้องเอาไปไต่ rank เล่นให้คุณผู้ชมได้ดูสดๆเว้ยคุณผู้ชม ว่าจะพังงาดขนาดไหนนะจะสามารถปั่นโค้งสุดสวยแสกหน้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่านะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมเกมนี้เจอแมนยูซะด้วยเด็กใต้จะเป็นฝันร้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า <laughs> ทีมรักกูเลยนะเด็กใต้ฮัลโหลลามีนโอ้โหเกมนี้ต้องยิงทีมรักตัวเองเหรอครับเนี่ย อุ้ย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 แต่ยังได้เปรียบดับปั่นโค้งนี่ไงล่ะครับการปั่นครั้งแรก 1-0นะคุณผู้ชมสุดมากดูครับหลอกคาร์ลอสงงเป็นไก่ใจแล้วปั่นเข้าสามเหลี่ยมมุมฉากเลยอ่ะ นี่ไงสุดสไตล์กันอัพจีเนียสก็คิดเอาละกันนะครับผมว่ามันบิดโหดขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหหลอกตำนานอย่างคาร์ลอสแบบ
Sencillamente brillante. Siempre un paso por delante del resto, siempre más veloz,
หัวปักหัวปั๊มเลยตะ กี้ เจอเด็กยุคใหม่หลอกจนแบบ
más astuto. Está jugando su partido
จบเลยตำนานเจอเด็กยุคใหม่แบบ
desde antes que los demás.
นี้ เสียชื่อหมดครับผมสำหรับคาร์ลอสฮะ แล้วลามีนจัง fake shot ปาด ให้เมสซี่ต่อ
Las pelotas de ahora son tan ligeras
แล้วลามีนเติม เมสซี่เจอคาร์
que es casi imposible saber
ลอสแซะได้ไงวะ
hacia dónde van a salir despedidas.
แล้วตุลามยังเก็บงานไม่ได้
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
ลามีนอีกทีครับผม ลามีนนี่โอ้โหแม่งนะครับมีหมักเซเซิร์นเอ้ยซีดาน turn นะคุณผู้ชม ถ้ามีซีดาน turn ตะกี้นะถ้าผมเอามาด้วยเนี่ยคาร์ลอสเจอ
Salieron a comerse al rival, pero tranquilos,
ซีดาน turn ผมร้องแน่
que todavía queda mucho por jugar.
ลามีนอยู่ไหนเฮ้ยมึงวิ่งขึ้นมาดิมึงจะวิ่งลงหลังทำไมอ่ะ ไอ้เวนเอ้ย ปั่นโค้งอีกที
Hay que resaltar la técnica y habilidad de este jugador, más allá del error al definir.
เฉียว เสาอ่ะรอบนี้ โอ้โหยังนับสอง ไม่ได้นะฮะ
Fue estupendo cómo engañó con ese amague
ถ้าเข้า เนี่ยสวยมากเลยนะคุณ ผู้ชมบอกตรงลูก
y se abrió un hueco para rematar.
ตะกี้ ต้องรอลุ้นนะครับว่าเขาจะปั่นให้คุณผู้ชมได้เห็นสักกี่ลูกนะฮะ
Recupera la pelota.
แต่ก็ให้คนอื่นยิงบ้างเถอะ แต่ดอกนี้คาร์ลอสรั่วอีกแล้วลามินตบปั่นโค้งนี่ไงล่ะครับดอกนี้ก็สวยเหมือนกันนับสอง สวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ระยะมันใกล้ไปหน่อยฮะแล้วดูท่าดีใจอะไรครับเนี่ยโอ้โห ถือธงชาติเฉยแอคเฉย ยิงสองลูกแล้วแอคเฉย ดูฮะปาดไปแล้วเอียงนิดนึงเอ้า มึงไม่ดูภาพช้าว่าพวก
La pelota en el fondo del arco. De pie, señores.
เอาแล้ว25 นาทียิง2ลูก แล้วว่ะ
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
สุด เกิน 6สู้โห ไม่ได้
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
สวย
Nada que hacer para el arquero. Fue una definición brillante.
มาดิครับผม ยังได้บุกอยู่แต่ก็ยังบุกไม่ได้แค่นั้นแหละ
El 2-0 empieza a allanar el camino.
ประธานเป้6 สู้ไม่ได้ว่ะ
Si mantienen este ritmo, no creo que sufra mayores sobresaltos.
ใจเย็น เอาข้างไปครับผม
Roberto Carlos.
กูเลยเติม
Neymar. Dominando se encuentra Gullit.
โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามมัน tackle ไวเลยอ่ะมัน press เลยอ่ะคุณผู้ชม มาดิครับผมจังหวะนี้เปิดไปให้เด็กใต้ไปหลุดไหมโอ้คาร์ลอสแม่งประกบติดเลยว่ะ
Saca el peligro del área con ese despeje.
นายปล่อยน้องให้มันแบบว่ากดแฮตทริกได้ไหมอ่ะตำนานคาร์ลอส
Lateral.
แค่นี้ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงไม่พออีกเหรอ เจอเด็กหลอกหลบเป็นไก่ตาแตกเลยอ่ะช็อตนี้ โอ้โหแม่งฝ่ายตรงข้ามได้ทุ่มว่ะ ขกสู้พวก สวย ฟันไดร่างใหม่ดีมากนะคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ รีวิวเลยแต่ผมอัพไปแล้วออกไปแล้วผม
Tailandia se está llevando un buen triunfo parcial al descanso.
รู้ด้วยสูตรสไตล์การอัพผมเป็นไง แต่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลย
Amigos del fútbol, estamos llegando al descanso.
เดี๋ยวท้ายคลิปมีบอกแล้ว กันนะครับสำหรับสูตรสไตล์การอัพฟันไดนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวฟันไดแล้วล่ะ
Últimos 5 minutos. Lindo espacio encontró por ese lateral.
ลามิน ดับโอ้โห นิดเดียวแล้วนะนิโยแม่ง
Ninguno se achicó.
มาแย่งได้ทันนะฮะเสียดายกำลังจะปั่น
En el 1 contra 1, el defensor terminó ganándole el duelo.
แล้วเนี่ยมาหลอน ม่วงมาแบบนี้
Linda pelota, qué bien lo vio.
โอ้โห
¡Fernando Torres!
ตอเลสดอกนี้ครับยิงไม่ตรง
Una habilitación exquisita, pero no pudo ser.
กรอบคุณผู้ชม เสียดายจัดหลอนม่วงจ่อๆแบบไม่มีใครเข้าแล้วนะตะเกีย
Buen panorama, ¿eh? Fue un brillante pase por arriba.
แล้วล้นทด2 นาทีในครึ่งแรกว่ะ โหเมสซี่แม่งไปโขงให้เขาเฉย
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ปัด ให้เด็กใต้
Vio el desmarque, atención.
จังหวะนี้นาย หลบโอ้โหแม่ง
Pura habilidad para desequilibrar.
หลบไม่ได้วะก็ ยังคงนับ
Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca
2อยู่นะครับผมในครึ่งแรกสำหรับลามีนนะฮะแม่งปั่น Blitz Curler แม่ง
el final de los primeros 45 minutos.
สุดสวยเลยนะครับเนี่
Se ha terminado la primera parte.
ยต้องรอดูข้างหลังว่าเขาจะปั่นให้คุณผู้ชมได้เห็นได้อีกหรือเปล่าวะ
Después de 45 minutos de...
มาครับผมเรามาต่อครึ่งที่2กันดีกว่าคุณผู้ชมเห็นทีมแมนยูรู้สึกว่าเป็นทีมรัก ตัวเองไม่อยาก
Allí vamos, en la segunda mitad del partido.
ยิงเลยว่ะ แต่เกมนี้ก็ต้องทำใจนะครับต้องจำใจยิงนะคุณผู้ชม
Maradona.
โอ้โหย
Impacta el travesaño.
ทอเลสปั่นตะกี้ ชนคาน
El balón pasó muy cerca.
โหแล้วช ไมเคิลแม่ง
Algunos dirán que suerte, otros alegarán que puntería.
หลบไม่ทันแล้วนะตะกี้ปัดไม่ทันแล้วนะฮะเซฟ ด้วยสายตาแต่ดีนะบอลที่ยังชน
La cuestión es que el travesaño
คานอยู่
le ahogó el grito.
ถือว่าโชคดีของผมไปฮะ มาดิครับผม
Ronaldinho Gaúcho.
ฝ่ายตรงข้ามก็พยายามจะจบสกอร์ผมให้ได้นะ
Mucha precisión ahora con esos pases.
ครับแต่ ยังไล่สกอร์โอ้โหเคลียร์โอเค
Atento para despejar en la zona caliente.
เอาข้ามไปก่อนคุณผู้ชมเราเอาชัวร์ไปก่อนนะครับผมต้องรอดูนะว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะ comeback ได้หรือเปล่านะแค่2ลูกอะไรก็เป็นไปได้ไว้แล้วโอ้โห
Maradona. ¡El arco!
มันซัดไกลเลยว่ะคุณผู้ ชม
Excelente jugada la que armaron.
อะไรก็เป็นไป ได้นะครับสำหรับฟุตบอลนะคุณผู้
Con un pase enorme.
ชม
Maradona sacó un remate violentísimo.
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับ ศพทหารนะฮะต้องรอดูว่าฝ่าย
Para mi gusto se apuró.
ตรงข้ามจะ
Quizás tenía un poco más de tiempo.
comeback ได้หรือเปล่าหรือว่าเด็ก สไตล์ของเราจะกดแฮตทริกไปในเกมนี้นะ
De todas formas, los defensores hacen mal.
ฮะ
Fernando Torres.
ตอเลสจะซัดหลอดม่วงใช่ไหมอ่าน เกมอยู่
Está muy bien plantada. Cortó con lo justo, al límite.
อุ้ยสวยโอ้โหปาสวยจัด ดับฟัน มาดิครับผมกดแฮตทริก โอ้โห3ลูกนี้แล้วดูการหาช่องโอ้โหแล้วตัดแบบแทงตัดหลังแบ็คแบบนี้ จบเลยคอสตากุต้าที่เราประกบยามินก็
Tercer gol en el partido.
เรียบร้อยดีครับผม
Hoy está imparable.
เจอการหาช่องดอกนี้เป็น ไง
Un tiro inolvidable en el bordeo del área.
กดแฮตท ริกไปแล้วครับ สำหรับเด็กใต้เราและยิงใครไม่ยิงแม่งยิง
Lo dejó sin chances al arquero.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกูซะด้วยแล้ว
Parecía que estaba viva la pelota.
ยังบุกอย่างต่อเนื่อง
Imposible adivinar la trayectoria de ese disparo.
โอ้ โห
Es todo mérito del jugador.
โอ้โห fake shot
Por la idea, por la...
ดับปันค ง
Un verdadero golazo. Y ahora sí, amigos, comienza el hat-trick.
ไม่ได้ลุ้นเลยฮัลโหล
Hoy está intratable.
สุดมากนะ คุณผู้ชมโห
Cada vez que tocó la pelota generó una situación de gol.
แต่ประธานเป้งหอบแดกไปแล้ว ดูดิแต่ลามีนเรายังมีแรงอยู่นะฮะเพราะว่าผมปรับเทคนิคไม่ให้มันลงนะ
Otra vez a sacar del medio.
ดูนะ เมสซี่หอบแดกแล้วแต่ลามีนดูเป็น
El resultado parcial es 3-0.
หลอดเขียวอยู่ เป็นไง sprint วน sprint fake shot ทางนี้โอ้โหกระชากหายเลย ปั่นอีกทีโอ้โห ไม่ได้ปั่น
Llega justo para interceptar.
โรนัลดินโญ่ก็เสียเหลี่ยมให้ลามีนนะครับเมื่อกี้
Sí, excelente anticipo.
เด็กใต้เรายังมีแรงนะเพราะว่าเจอแท็กติกไม่ต้องลงต่ำอ่ะ
Lógicamente no quieren correr riesgos innecesarios.
มีแรง ยังเหลือเฟือแค่นั้นแหละ
Intenta un pase al vacío.
ยังไงโลนทด3 นาทีว่ะ
Maradona.
โอ้โหเอ้ากูดิดปล่อย บอลโอเค
El cuarto árbitro señala que se van a jugar 3 minutos más.
โอ้โหไม่ได้แล้วครับผม ลามีน เคโลนเป่า
Se ha terminado el partido.
เรียบร้อย
La orden del juez final.
3 ลูกนี้ ไม่มีใครยิงนอกจากเด็กใต้
Los técnicos se saludan y el pitazo del árbitro marca el final del partido.
รามีนของเรา เลยถือบอลมาโคตร
Se ha terminado la fiesta del fútbol.
หล่อ โคตรแอคอะยิงเข้าและแอ คอาร์สมาร์ทด็อกจัดอะโห
Ha sido un triunfo clarísimo. El equipo exhibió sus enormes cualidades y aplastó a su rival.
กดแฮตทริกเลยนะครับเนี่ยสำหรับเกมเนี่ย
Una verdadera fiesta de fútbol y también de goles.
สุดมาก ฮะสุดสไตล์กัน อัพของจีเนียคิดมาอย่างดีบอกแล้วเหมาะสำหรับ Blitz Curler มากๆนะคุณผู้ชมและไม่มี
¿Qué comentarios tenés del encuentro para hoy, Diego?
Golpearon en la primera llegada y eso fue clave.
ใครเป็น MVP นอกจาก เขาแล้วล่ะ 8.5
Con el correr de los minutos se hicieron más fuertes
โอ้โหมาดิครับผม
y controlaron el partido hasta el final.
บอกแล้วคิดมาอย่างดี combo จัดแค่นั้นแหละอย่าลืมนะ อัพสุดสไตล์การอัพ
Inolvidable.
GNiUS แล้วก็ใส่ที่ boost striker นะครับมันจะ combo กันและ Blitz Curler เนี่ยจะแสดงผลแบบออกมาได้ดีมากที่สุดนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสุดสไตล์การอัพนะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.